หกโมง สามสิบแปดสามสิบเก้า ดูแล้วเนี่ยถ้าสมมติ ไม่ เสียบมอเตอร์แวนมาเด็กจะเป็นแบบ แบบรถพิเกียรน้ำแข็งเกาะ หกโมงสี่สิบแล้วเหรอ เข้างานเจ็ดโมงนะ วันนี้เจ็ดโมงถึงเที่ยง แล้วก็ มีทำอีกทีตอน สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีได้ละมั้ง หรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกา สักอย่างสักอย่าง วันนี้ตื่นเช้านะ ตื่นเช้า ก่อนนาฬิกาปลุกประมาณ ยี่สิบนาที ไปทำงานกันนะคะก็ถ้าสมมติขับทางนี้ก็ถนนเนี้ยชื่อถนนเยนแวกเยนนะที่เราอยู่ ก็แค่ขับตรงไป ตรงไปสุดซอยทางขวามือก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่า พวกอพาร์ตเมนต์คนที่แบบ ผู้สูงอายุที่ อายุหกสิบห้าขึ้นไปสามารถอยู่ได้เนาะ แต่เราเลี้ยวขวาเพราะว่าที่ทำงานเราอยู่ทางขวามือ นั่นเลยสุดซอยนั่นคือที่ทำงานเรานะ ไอ้เหลืองๆข้างหน้าน่ะ นั่นแหละคือที่ทำงานเรา ไปหาคนแก่คนแรกนะคะก็คืออยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ วันนี้เขาเรียกว่า delad tur ใช่ไหมทำงานเจ็ดโมงถึงสิบสองนาฬิกา แล้วก็อีกครั้งหนึ่งสิบหกนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ตอนเช้านี่ก็มีแค่สี่ถึงห้าคนเองนะ สี่ถึงห้าบ้านพูดผิด ก็คือแบบชั่วโมงละบ้านแต่ที่จริงอะไม่ถึงชั่วโมง อันนี้ก็ขับอยู่ในหมู่บ้านก่อนนะ บ้านหลังแรกขับในหมู่บ้านบ้านหลังนี้ทำอะไรบ้านหลังนี้นะก็คือดูตู้จดหมายว่ามีอะไรมาส่งที่บ้านไหมแต่วันนี้ไม่มีเพราะวันนี้เป็นวันแดง แล้วก็ใส่ถุงเท้าให้เขาแค่นั้น
ถุงเท้าที่พูดถึงนะเขาเรียกว่า compress compress หรือว่า stöd แล้วก็ strumpor เนาะ compress strumpor หรือว่าแบบ เหมือนช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนไหลเวียนช่วยการทำงานของหัวใจระบบก็คือถุงเท้าแบบนี้เขาจะรัดรัด กว่าถุงเท้าปกติสัก สองเท่าอะ เพื่อสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเดิน หรือว่าคนแก่ที่มีภาวะแบบคนแก่แบบเวลาคนแก่เงี้ยเนาะส่วนใหญ่อวัยวะต่างๆในร่างกายก็ทำงานแบบเหมือนเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะก็คือไปช่วยหัวใจปั๊มปั๊มปั๊มเลือดนั่นเอง แบบให้เลือดไหลเวียนไม่เป็นเส้นเลือดขอดไม่เท้าบวมอะไรอย่างงี้เนาะ
ถึงแล้ว เอาอันนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถุงมือ เอาถุงมือไปคู่หนึ่ง เราชอบใส่ถ้าสมมติใส่ถุงเท้าให้เขาเราชอบใส่ผ้าปิดจมูก แล้วก็เอานี้ไปให้เขา อ๋อมีจดหมาย ก็กดกระดิ่งก่อน เขาจะได้รู้ว่าเรามา
พอมาถึงบ้านที่เยี่ยมต้องใช้โทรศัพท์ที่ทำงานสแตมป์ลงชื่อเข้าแล้วก็ลงชื่อออกทุกครั้งนะคะ
ไปหาคนแก่คนหนึ่ง โหนั่งพูดกับป้ายี่สิบนาทีอ่ะ นี่เราก็ขับกันไปต่อนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย แปดเจ็ดโมงห้าสิบ หนังสือพิมพ์ให้ลุงเนาะ เดี๋ยว หนังสือพิมพ์ ที่จริงไม่ต้องใส่ผ้าปิดจมูกแล้วนะแต่บ้านลุงเขาแบบ ลุงคนนี้ก็เสร็จแล้วนะเสร็จภายในเวลาแค่ห้านาทีเองเพราะว่า <sighs> ไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> บางครั้งเนี่ยเวลาขับรถไกลๆอย่างเงี้ยก็จะโทรหาแม่ตัวเองนะเออ ก็มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำเวลาให้ยา เออ เขาเรียกว่า medicine ใช่ไหม medicine ก็ต้อง กดในโทรศัพท์ว่าให้ยาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาลุงอีกคนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องกดด้วยว่าให้ยาแล้วเช่นกัน นี่ถึงบ้านคนแก่คนหนึ่งแล้ว เช้าไปปะวะ แปดโมงสิบนาที คนแก่คนนี้เราต้องเอาข้าวให้เขาเนาะ ถอยหลังไปหนึ่งสิ เอานะคะ แล้วก็ศูนย์องศาเนาะ โอ้ยแต่อากาศดีมากเลยศูนย์องศาที่แบบไม่มีหิมะบนถนนและก็หวังว่าหิมะจะไม่ตก แล้วเราก็เลยว่างั้นให้เราช่วยคนอื่นไหม เออเขาก็เลยว่าเออเหลือคนเนี้ย แล้วคนเนี้ยบ้านอยู่ในแบบเนี้ยเนาะแบบมุมทางซ้ายก็ถึงแล้ว ไม่ไกลทางซ้ายก็ถึง โอ้โอ้ ซักผ้า กวาดพื้น ก็เอาจานออกจากเครื่องล้างจาน แล้วก็ปั่นผ้าถ้าไม่มีผ้าให้ปั่น ก็ไปดูข้างบนว่ามีผ้าที่แบบแห้งแล้วให้พับไหม แล้วก็ ยานี่ก็คือแบบว่าเอาออกมาวางไว้ให้เขา เขาจัดการเอง แล้วก็กาแฟก็แค่ต้มน้ำร้อนนะใช้กาต้มน้ำร้อนแล้วก็ กาแฟสองช้อน เสร็จ อ้าวมี รถสีแดงด้วยเหรอวะ มีคนมาหาเขาด้วยนะ เดี๋ยวเราก็เลยคิดว่าเรา เอา ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมง เจ็ดนาที แก่คนสุดท้ายของงานตอนเช้าก็คือให้เข้าเที่ยงเนาะ เลิกงานสิบเที่ยง แล้วโทรหาแม่ดีกว่าระหว่าง โคตรว่างอ่ะวันนี้บอก สิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาที ก็ให้ยาอุ่นข้าวเสร็จแล้ว คุยอะไรกับลุงอะเนาะ มีแค่ลุงคนเดียวที่แบบไม่รู้จะคุยอะไร
อานิสงส์จากที่ ช่วยเพื่อนเมื่อเช้าหนึ่งหนึ่งคนนะเนาะ ช่วยเขาหนึ่งคนก็เลย ไปไปหาบ้านคนนั้นอะ แบบทั้งความความสะอาดซักผ้าเลยช่วยไปหนึ่งคน เพื่อนก็เลยว่าเธอไม่ต้องเข้าสี่โมงเย็นหรอกเธอเข้าห้าโมงเย็น แล้วก็ เดี๋ยวฉันเอาคนแก่คนนี้ให้เธอ เพราะว่าว่างมากเลย นี่ก็ กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ รอเวลาเข้างานอีกทีห้าโมงเย็น อากาศแปดองศานะคะบวกแปดองศาแต่วันนี้ก็ อากาศดีดีแต่แดดก็ไม่ค่อยมีอะไร อยากได้
แล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำไว้เยอะเลย แล้วก็มองในตู้ว่าเออก็ยังมีผัดกะเพรากับไข่ดาว แล้วก็นำอะไรนะแซลมอนดอง ซีอิ๊ว แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วคือตอนนี้ขี้เกียจทำกับข้าวแล้ว ก็คิดว่า วันพรุ่งนี้ก็อาจจะกินพวกนั้นไม่งั้นก็ หากินอะไรง่ายๆเนาะเพราะว่าไก่สเต็กก็ยังมีอยู่ใน ช่องฟรีซเพราะว่าวันนั้นทำ แล้วทำเยอะไปก็เลยแบ่งเก็บ ก็คิดอยู่ว่าทำไงดี ก็ช่างมันไม่เป็นไรพรุ่งนี้ถ้าไม่มีกินก็ มาม่าก็ได้เนาะอ๋อใช่แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา มันมีแบบสำเร็จใช่ปะ เออก็ช่างมัน เราก็เลยคิดว่าเออเอาไข่ต้ม ใส่ ก็กลัวหิวข้าวแล้วเนี่ยเพราะกินข้าวไวไป บ่ายสามครึ่งแล้ววันนี้ทำ จะไปทำงานตอนห้าโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม ห้าใช่ไหมสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสี่ชั่วโมงอะ แล้วก็เลิกสามทุ่มก็เลย อืม ก็เลยกลัวว่าหิว แต่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้เย็นที่ทำงานก็มีแอปเปิลเนาะเออลืม ไม่รู้สิ <laughs> ก็เลยเอาไข่ต้มอะใส่กล่องแล้วก็ใส่คาเวียร์ ไป ในกล่อง เดี๋ยวมาดูกันว่าหิวไม่หิว ทำอะไร เจ็บอ้วน
อ่า
Kolla här. Kolla i kameran. Sexy man.
Ja. Ja. Ja, ja precis. Ja, det är väl inte så dumt.
ก็ ที่จริงอะค่ะ อืม ป้าคนนี้ต้องแบบประมาณหกโมงเย็นเนาะไปเจอป้า แต่แบบ นี่มันก็ห้าโมงสี่สิบแล้วไง เออ เดี๋ยวก็ขับรถใช่ปะล่ะ ไปหมู่บ้านใกล้ๆเนี้ย แล้วป้าคนนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่ เอาผ้าปูที่นอน เขาเรียกว่าอะไร ผ้าคลุมเตียงอะออก <laughs> ปิดม่าน ไอ้ม่านที่แบบมันเปิดปิดอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเขาอะสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้เขาอยากทำแบบเขาอยาก ทำอะไรด้วยตัวเองให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่ก็นั่งคุยกับป้านั่นแหละ <laughs> โอ้ย แล้วหลังจากป้านี้เดี๋ยวมาอัดวิดีโอต่อนะคะ เป็นงานที่สบาย นั่ง โอ้ยป้าโคตรใจดีเลยใจดีมาก <laughs> ป้าบอกว่าไม่เคย ไม่มีอะไรให้เธอกินเลยจะเอาอะไรไปกินไหมแบบ ขนมคุกกี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะย้อนกลับไป ประมาณกิโลหนึ่งเนาะ ย้อนกลับไปหา พี่ผู้หญิงก่อน เพราะว่า เราอะฟังผิดอะเป็นไรไม่รู้ทำไมฟังผิด เขาอะที่จริงอะไม่เอา เขาเรียกว่าอะไรนะแป๊บนึง เขาไม่ต้องการ ที่เราจะไปหาตอน ตอนบ่ายสาม แล้วเขาก็ จะเอาตอนเย็น เขาเรียกว่าอะไร แล้วไอ้เราฟังผิดฟังสลับกันว่า เขาอะไม่เอาตอนเย็น แต่ตอนบ่ายเขาจะเอา ก็หัวเราะใส่เพื่อน <laughs> หัวเราะใส่เพื่อนคนที่จะไปทำงาน ที่จริงนางไม่ต้องไปด้วยซ้ำ เฮ้ย น่าสงสารท่านนะ แล้วสุดท้ายก็แล้วก็ในโทรศัพท์เนี่ยก็กดไปแล้วด้วย กดไป แล้วว่าไม่ต้องการ ไปเยี่ยมที่บ้านตอนเย็น แต่ที่ไหนได้ ผิดจ้า <laughs> กดผิดจ้า แล้วก็แล้วก็กดใหม่ก็คือก็ search หาชื่อเขาเนาะแล้วก็ไปสแตมป์ที่บ้านเขาไม่งั้นก็สแตมป์มือเองเลยก็ได้ แปดโมงแปดนาทีนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ใช่ก็คนป้าคนนี้ที่เราไปหาเมื่อเช้าที่บอกว่า เอา เอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตลาด ฝนตกจริงๆด้วย แต่แบบตกไปปล่อยๆนะ อันนี้ก็ อยู่ที่ ตึกนะคะ ตึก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  สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที <laughs> ก็คือเสร็จแล้วรถไปจอดแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านเนาะ เหมือนเพื่อนเพื่อนก็น่าจะเสร็จแล้วนะ หรือเปล่าอ๋อเพื่อนยังไม่เสร็จ ว่าเมื่อกี้นี้นั่งบ้างนะ เสียบไว้จะได้อุ่นๆ โอ้ย นี่แหละเออตู้เราพอดี เขาเรียกว่าอะไร มันคือต้องซักแค่เสื้อผ้า ที่ทำงานเท่านั้นนะ เสื้อผ้าเสร็จแล้ว ไป สองทุ่มห้าสิบสองนะคะกลับบ้านกลับบ้าน เออก็คือสแตมป์ตอนสองทุ่มห้าสิบเนาะ แล้วก็ ขับออกมาเลย <laughs> แล้วก็ขับออกมาเลยเพราะเปลี่ยนเสื้อผ้ารอตั้งนานแล้ว อึบอึบ โอ้ยดู ดีจังเลยอ่ะตอนนี้แบบสามทุ่มท้องฟ้ายังเป็นอย่างเงี้ย คือแบบถ้าสมมติจะกลับ เนี่ยสามทุ่มนะคะสามทุ่ม ว่าช่วงนี้เป็นเวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแต่ดู แต่ดูหิมะ กลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วเห็นไหมขับรถแค่กี่นาทีเนี่ยห้าสิบสาม <laughs> สบายใจ แล้วเราก็จะ เอาอันนี้ไปเสียบอีกแล้ว เพราะว่าตอนเช้าอ่ะ อย่างอย่างที่บอก แบบเดี๋ยวเป็นน้ำแข็งนะเนาะ ช่วงนี้ ยังไม่ร้อนดี เห็นเพื่อนบอกว่าสัปดาห์หน้า แบบตอนคืนก็จะ เป็นบวก สามองศาบวกสามจุดห้า